รถบ้านไหนเอ่ยสิทธิพงศ์นะครับ จีก้าสีเหลืองหล่อมากครับ นี่เป็นช่วง ค่ำแล้วนะครับ ยอดเลยครับ หัวลากก็แต่งนะครับ หล่อมากเลย เคซี่บัตไทยแลนด์ ครับแม่ประนอมครับโอ้ย ลงสนามมาเมื่อกี้นะครับ น้องแมมน้องแมม เก้าอาทิตย์ โอ้นำชัยบริการ นำชัย ควร อันนี้โชค โชคสมควรนะครับ ครับผม <laughs> ติดตามอยู่แล้วติดตามอยู่แล้วพี่ เจอใน TikTok อยู่ เจอใน TikTok อยู่ คันนี้ไปไหนคันนี้คันนี้ไปไหน ต้องกลับไปเนี่ยอ๋อ
นู่นครับถ่ายได้เลยถุง เข้าแท็กไปแล้ว
ถ่าย ถ่ายหลายคันแล้ว
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลัง
อะไร
เขารอบอยู่
เนี่ย เสียหนึ่งนะ
อ่าคันเนี้ยเดี๋ยวจะเข้าไปวิ่งแล้ว
อ๋อคันนี้
โอ้ยเดินมาเดินมา
พี่ พี่ขับคันนี้เหรอ พี่แข่งเหรอพี่แข่งเหรอ
อ๋อพวกผม
อ๋อ นี่เป็นทีเด็ดเจไซซิ่งนะครับ
จัดการเรียบร้อยแล้วผมจะแข่ง
เห็นวิ่งตั้งหลายรอบแล้วนี่
สายกับความเร็วที่เราเคยขายที่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยว
โชคพงศธร
เราจะไม่รู้ผลครับ คุณผู้ชมครับแรงไม่แรงไม่เกี่ยวครับแม่นอย่างเดียวครับใครได้ยี่สิบห้าวิคือผู้ชนะเลิศในรุ่นนี้ครับ
ไม่กำลังแข่งนะครับ
ดูเวลาครับ วิ่งให้ตรงเวลา
แต่ก็มาเลยครับรถอะไรก็ได้นะ
ต้องเป็นรถบรรทุกนะครับ เอามอเตอร์ไซค์แข่งไม่ได้ครับ
เอ้รถเสียอันครับ
เฮ้ยยี่ห้าสองครับเอาแล้วครับสารตั้งต้นครับ นี่ครับใกล้เคียงยี่ห้ามากที่สุดฉะนั้นรถสไลด์ครับมีโอกาสรับถ้วยที่หนึ่ง
นี่เป็นรถอีสานใต้น้ำแต่งนะครับผม
พี่ตั้ม ตกลงเช็คว่าไง
ขับโดยเสียอันนะครับ จากสุรินทร์
ขับได้เลยนี่ ถ้าไม่ได้วิ่งแจ็คเก็ตจะวิ่งผ่านไหมหรือไง ไม่สวนพี่ต้องออกซ้าย ครับ
ไปเลยครับไปเลย
ชาติเสือต้องไว้ลายชาติไทยสไลด์รถครับ ชาติไทยสไลด์ขา อะไรนะ อ้าวที่หายรอสพจอดครับอ๋อโอเคครับครับรถครับ อ่าพี่พี่ที่อยู่ท้ายแท็กนะครับอย่ายืนขาตายนะครับเขามองไม่เห็นพี่จริงนะครับ
เป็นบรรยากาศ
พี่เห็นรถถอยหลังมาใกล้ๆพี่อย่าไปวัดใจส่งๆนะครับเขาไม่ได้กวนส้นตีนนะครับเขามองไม่เห็นพี่จริงนะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาบอกไปนะครับ
บัตร บัตรหน้าหายไปเต่าเชิญยิ้มเลยนะพี่หลบได้หลบนะครับ
ขออนุญาตนะครับขอประกาศรายชื่อในรุ่นของสิบล้อคอมมอนเรลนะครับ
ครับ
ที่เข้ารอบมาสี่คันนะครับ
ไทยมันจะเอาโยนสี่สิบล้อทำไมฮะสิบล้อเสียพี่เคยเห็นว่ามันเอามอเตอร์ไซค์มันอะ กระบะเคยเห็นมันเอาเอาไว้ถีบมอเตอร์ไซค์ถีบกระบะ
ข้างในยังเยอะนะครับ
แต่นั่นหัวลากที่ฝ่ายไอ้ไทยมันจะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ไอ้ไทย